นี่เพลงนี้ วิญญาณเลือดศิลปินเข้าสิงเลย ท่ามันเหมือนใครวะ
ผมชื่อพระเอกแก้วตา ได้ออกมา หน้าเวที เมื่อโนสัมพุทธนี กาทันที่ มีเมตตา องค์กา ทั้งหญิงและชายคุณย่าคุณยายคุณนายเจ้าค่ะ ฝากชื่อพระเอกแก้วตา ชอบก็มา แลกเบอร์โทร
มีลูกทองด้วย ฝากชื่อพระเอกแก้วตาชอบก็มาแลกเบอร์โทร
ยังโสดเมียไม่มีเพราะตอนนี้ ยังไม่โต ขอแค่ มาลงมาชม หากว่าโอ ก็อย่าอาย หาเงินเลี้ยงพ่อแม่ ขอเพียงแต่ ไม่อด เป็นหนุ่ม ต้นวันใด จะมารับใช้ ให้แฟนชม
สอนรามก็สอนรามเถอะ รับรางวัลจากคุณพี่ขอบคุณครับ
ว่าโอ นะโม รวมจิต ว่าโอ ชีวิตรวมใจ อาใครไม่ลงรักใคร แต่น้ำใจ ปั่นป่วน ลองชมผมอีกสักมือ อาใครไม่รักเออ
รับรางวัลจากคุณแม่ มาจากนครหลวงนี่ขอบคุณมากครับ นี่ สอนรามก็สอนรามเลยเอามาเหอะเนี้ย เจอเด็กสร้างนพรัตน์ เป็น ไง แหมเป็นโสดยังไม่มี เพราะตอนนี้ยังไม่โต จะมีเมียได้ไงล่ะ มึงใหญ่ๆกว่านิ้วก้อยกูหน่อยเดียวเอง แขนมึงเนี่ย แหมอยากจะมีแฟนซะละ ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณพี่ที่มีรางวัลให้กับนพรัตน์ไม้หอม ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลพระป่าลอยฟ้า อยากได้แบบนี้เปล่า ต้องทำอะไร
ช่วงนี้ดวงดี
ครับผมเป็นไงฮะ
เจอแบงค์สีเทาสีม่วงบ่อย แหม นะมีสีม่วงมาแล้ว
อ๋อ
สีเทาไม่เท่าไหร่สีม่วงมีปัญหานิดหนึ่ง
ทำไม สี
เวลาเวลาให้สีม่วงแล้วมีปัญหานิดหนึ่ง
สีม่วงยังเป็นหายเหรอ
คือแกต้องแบบว่านะ
ฮะ
หอมแก้มใช่ไหมรู้
แหม
รู้
สีม่วงยังมีปัญหาเหรอ เดี๋ยวแม่เขาบอกว่าสีเขียวติดให้กับ
อะไรอะไร อ๋อ
ดุดุแม่ครับ ชอบดุป้าเขาเชียว คนอื่นคนอื่นไม่กล้าให้เกียรติแต่ป้าคนเดียวแหละ
เออเอารู้เข้าใจหอมแก้ม ใช่มีโป๊ะมีโป๊ะ
เป็นห่วงตลอด คุณป้าคืออะไรมึงเรา ดอกรัก นี่แล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย นี่คือดอกรัก ชื่ออะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ เราเนี่ยอาชีพยากจน ต้องขอทานเขากินเพราะข้าเนี่ยไม่มีอาชีพ
ฉันไม่เข้าใจเลย บางครั้งพ่อก็ร้องไห้ บอกว่าเป็นขอทานน่าสงสารบางครั้งพ่อก็บอกว่าพ่อนั้นเป็นเจ้า เป็นองค์พระมหากษัตริย์บางครั้งก็บอกว่าเป็นสายันร้องเพลงให้ฟังเป็นยอดรักบางครั้งเป็นหวังเต๊ะแล้วสรุปแล้วพ่อกูเป็นอะไรแน่วะเนี่ย
ง่ายๆเลยพ่อเป็นบ้า
เออพ่อ พ่อกูบ้าใช่ไหม
เป็นบ้าเลยคนอะไรจะเป็นหลายอย่างครับ
คนเรามันเลิกเกิดกันไม่ได้ชีวิตฉันเป็นขอทานวันนี้จะออกจากบ้านไปขอทานเก็บเงิน